أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الله لا إله هو رب العرش العظيم رب اغفر لي وارحمني وأنت خير الراحمين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا يا حي يا قيوم اهدنا الصراط المستقيم آمين يا رب العالمين อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์โอพี่น้องของฉัน พี่น้องที่รักอัลลอฮ์รักกุรอานของฉัน ต้องขอมาอัพจริงๆที่เราบอกว่าเราจะไม่โพสต์อะไรแล้ว แต่ว่าด้วยความว่าครั้งที่แล้วนั้นเรายังได้ตอบคำถามพี่น้องยังไม่หมดยังไม่ไม่หมดอีกสองข้อเราได้ลืมไปอีกสองข้อมาชาอัลลอฮ์เราก็เลยต้องขออนุญาตพี่น้องมาเติมตรงนี้อีกนิดหนึ่งอามีนอัลฮัมดุลิลลาห์ ในสองหัวข้อนั้นแล้วก็ในหัวข้อวันนี้เราจะเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนั่นก็คือ เอ่อ ในหัวข้อรอมฎอนที่รักของเรานี้เดือนพิเศษในตอนที่ชื่อว่าเดือนพิเศษแด่คนพิเศษนี้แล้วก็ตอนชื่อว่ารอมฎอนที่แตกต่างที่มันแตกต่างอย่างไรเรามาดูกันสิ อัลฮัมดุลิลลาห์ในครั้งที่แล้วนั้นเราได้พาพี่น้องไปตอบข้อสงสัยในหลายๆข้อของเดือนรอมฎอนกันแล้วแต่ว่าเรายังมีหัวข้อตรงนี้ที่เรายังไม่ได้บอกพี่น้องนั่นก็คืออัลเลาะห์กำหนดเดือนรอมฎอนมาเพื่ออะไรและเมื่อรอมฎอนผ่านไปเราจะได้อะไรแล้วก็ความแตกต่างของเรากับบรรพชนนั้นมันอย่างไรอ่ะวันก่อนเราไปดูแค่ความพิเศษตรงนี้ความพิเศษตรงนี้แต่เรายังลืมเรื่องของความพิเศษของลืมเรื่องความแตกต่างของเรากับบรรพชนนั่นเองเรามาดูกันก่อนซิว่าเอ๊ะ อัลเลาะห์กำหนด มาเพื่ออะไรและเราจะได้อะไรอัลเลาะห์บอกว่ารอมฎอนนั้นอัลเลาะห์กำหนดลงรอมฎอนมาเพื่อให้เราได้ตักวาแล้วก็กุรอานนั้นลงมาในเดือนรอมฎอนแสดงว่ากุรอานลงมาในเดือนรอมฎอนนี้เพื่อที่จะให้เรานั้นได้ตักวานั่นเองแล้วก็เราก็ได้อธิบายไปแล้วในมากมายในตอนที่แล้วนั้นแต่วันนี้เราจะมาสรุปตรงนี้อีกนิดนึงว่า เมื่อเรากุรอานนั้นมาทำให้เราเกิดตักวาตรงนี้ได้อย่างไรนั่นก็คือหนึ่งเดือนที่เราได้เข้าหากุรอานนั้นทำให้เรารู้ความรู้ที่อัลเลาะห์จะให้เราในอัลกุรอานนั้นมากขึ้นและในเป็นความรู้ที่เราเข้าใจมากขึ้น และเพราะความเข้าใจนี่แหละเราจะเข้าใจในความรู้ของอัลลอฮ์นั้นมันจะต้องเป็นความรู้ที่ครอบคลุมนี่แหละคือเหตุผลที่ทำไมอัลลอฮ์ถึงต้องให้เราต้องสร้างบรรยากาศทุกสิ่งอย่างให้เราอยู่กับรอมฎอนอยู่กับกุรอานนั้นตั้ง ถึงกับต้องอยู่กับอัลกุรอานถึงหนึ่งเดือนเต็มๆเพื่อให้เราสามารถที่จะให้เราอยู่กับกุรอานให้เราสามารถที่จะจบเล่มให้ได้เพื่อที่จะให้ความรู้ของเรานั้นครอบคลุมทั้งหมดในหนึ่งเล่มนั่นเองให้เราขอเปรียบเทียบเช่นนี้ว่าถ้าเกิดว่ากุรอานหนึ่งเล่มนั้นเสมือนกับภาพภาพหนึ่งเป็นภาพแมวเป็นภาพแมวเนี่ยถ้าเราอ่านแค่หนึ่งยุสองยุเราอะเราก็อาจจะเข้าใจแค่เราก็จะเห็นแค่หูแมวกับหางแมวแบบนี้เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจว่าอ๋อมันคือแมวนี่เองเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ทีนี้หนึ่งเดือนผ่านไปที่เราอ่านกุรอานได้หนึ่งจบหนึ่งเล่มเนี่ย ทำให้เราอ๋อเห็นภาพรวมทั้งหมดว่าอ๋อนี่คือภาพแมวนั่นเองนี่คือเหตุผลว่าทำไมอัลลอฮ์ถึงต้องให้สร้างบรรยากาศให้เราได้เข้าหากุรอานและต้องเป็นกุรอานให้จบหนึ่งเล่มให้ได้ให้มันครอบคลุมทั้งหมดในความรู้ที่อัลลอฮ์อยากจะให้เรานั่นเอง ทีนี้เมื่อหนึ่งเดือนผ่านไปเราความรู้มากขึ้นเราเข้าใจมากขึ้นความรู้สึกเราที่ตามมาก็จะมากขึ้นนั่นก็คือความรู้สึกตักวาในอัลลอฮ์มากขึ้นนั่นเองความตัก <coughs> ความตักวาของอัลลอฮ์มากขึ้นกลัวอัลลอฮ์มากขึ้นหวังในอัลลอฮ์มากขึ้นนี่แหละที่จะนำทางให้เรานั้น เอ่อ <coughs> ได้มาเป็นบ่าวของอัลลอฮ์นี่ ได้มาเป็นบ่าวของอัลลอฮ์นี่เราบอกแล้วตรงนี้ก็คือเรื่องราวของมนุษย์ในดุนยาที่อัลลอฮ์นั้นแบ่งมนุษย์ในดุนยาเป็นสามประเภทด้วยกันก็คือมนุษย์ที่ <coughs> ไม่ใส่ผ้าคลุมตรงนี้ก็คือมนุษย์ที่ไม่ได้มาเป็นบ่าวของอัลลอฮ์อัลลอฮ์พยายามจะนำทางให้เราเข้าใจมากขึ้นเพื่อให้เราได้มาเป็นบ่าวของอัลลอฮ์นั่นก็คือหัวใจที่มีสภาพของความรู้สึกตักวาแล้วก็ เป็นบ่าวของอัลลอฮ์แล้วก็เพื่อให้หัวใจเราได้รักในที่สุดแล้วสุดท้ายสุดท้ายเพื่อที่ให้เราจะได้ตำแหน่งตรงนี้นั่นเองตำแหน่งที่เราอยากได้ที่สุดก็หัวใจที่รักอัลลอฮ์มากกว่าสิ่งใดนี่คือตำแหน่งตรงนี้เพราะฉะนั้นหนึ่งเดือนผ่านไปเมื่อเราจบ โรงเรียนรอมฎอนผ่านไปนั้น ก็จะทำให้เรานั้นรู้จักเข้าใจอัลลอฮ์มากขึ้นทำให้เรานั้นได้รู้จักดุนยามากขึ้นและที่สุดที่สุดของความรู้ที่เราได้จากหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนในโรงเรียนรอมฎอนหนึ่งเดือนในโรงเรียนรอมฎอนที่ ความรู้ที่เราได้ไปเรียนกับอัลลอฮ์กับกุรอานนั้นที่สุดก็คือเราจะได้รู้จักตัวเองเพราะว่าหนึ่งเดือนรอมฎอนที่เราอยู่กับกุรอานเนี่ยกุรอานนั้นจะสแกนเหมือนเอ็กซเรย์เหมือนเราได้เข้าเอาร่างกายของเราไปให้อัลลอฮ์เอ็กซเรย์ด้วยกุรอานนั้นให้เรารู้ว่าเราบกพร่องอะไรบ้างเราได้ทำผิดอะไรบ้างเราจะต้องความเป็นบ่าวของเอากับอัลลอฮ์นั้นเราจะต้องทำเพิ่มอะไรอีกบ้างทั้งหมดทั้งมวลนี้แหละเราก็จะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นเมื่อเราจบหนึ่งรอมฎอนผ่านไปกับเครื่องเอ็กซเรย์ด้วยอัลกุรอานเช่นนี้เราก็จะรู้จักตัวเองมากขึ้นนั่นหมายความว่า เมื่อหนึ่งรอมฎอนผ่านไปเราก็จะเปลี่ยนสถานะอะ เราจะเปลี่ยนสถานะเมื่อความรู้ของเรามากขึ้นความตักวามากขึ้นเราจะเปลี่ยนสถานะจากสมมติว่าเรามาเป็นบ่าวของอัลลอฮ์แล้วอะ จากคนที่ไม่ได้เป็นบ่าวก็มาเป็นบ่าวของอัลลอฮ์และเมื่อเราเปลี่ยนหนึ่งรอมฎอนผ่านไปเราก็เสมือนอยู่ตรงนี้มันมีหลายสถานะนั่นคือการเข้าโรงเรียนรอมฎอนเนี่ยนักเรียนของอัลลอฮ์ในโรงเรียนรอมฎอนเนี่ยก็จะมีหลายชั้นผู้ที่เข้าในโรงเรียนรอมฎอนนั้นอ่ะผู้ที่เพิ่งเข้าเพิ่งมาเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ครั้งแรกก็จะต้องขึ้นชั้นปหนึ่งปสองปสามอ่ะเมื่อรอมฎอนผ่านไปเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนสถานะเมื่อเรารอมฎอนผ่านไปความตักวามากขึ้นอ่ะสถานะของเราก็จะเลื่อนขึ้นจากปหนึ่งขึ้นปสองปสามปสี่ปห้าแล้วก็เข้ามหาลัยไปเรื่อยๆจนในที่สุดแล้ว เพราะเราตำแหน่งที่เราอยากได้คือตำแหน่งที่เรามีตักวาเต็มหัวใจและตำแหน่งที่เรารักอัลลอฮ์มากกว่านี่คือตำแหน่งของผู้ที่จบจากโรงเรียนรอมฎอนและเป็นคนที่เอ่อที่สุดของตำแหน่งนี้แล้วอ่านี่คือเราอยากได้ตรงนี้แต่ตำแหน่งณตรงนี้ตำแหน่งตรงที่สองตรงนี้อ่าที่ก็กำลังตะเกียกตะกายมาเพื่อให้ได้เป็นตำแหน่งที่สุดตรงนี้นั้นมันมีหลายชั้นนั่นเองแบบนี้อ่ะเพราะฉะนั้นหนึ่งรอมฎอนผ่านไปเราก็จะเลื่อนตำแหน่งสถานะของเราสูงขึ้นจากรอมฎอนที่แล้วนั่นเองถ้าเราอยู่กับอัลกุรอานให้อัลกุรอานสแกนตัวเองเราแบบนี้และถ้าเราตำแหน่งเรามากขึ้นนั่นก็คือรางวัลนะอัลลอฮ์ที่เราจะได้ก็มากขึ้นเช่นกันนี่แล้วท้ายที่สุดแล้วเรา เราอยากจะได้ตำแหน่งที่ตรงนี้อ่าตำแหน่งตรงนี้ผู้ที่รักอัลลอฮ์มากกว่าเต็มหัวใจตรงนี้นั่นก็คือตักวาเขามีตักวาเต็มหัวใจผู้ที่รักอัลลอฮ์มากกว่าสิ่งใดนี้นั่นก็คือเขาจะมีตักวาเต็มหัวใจเช่นกันคำว่าตักวาเต็มหัวใจตรงนี้คือแบบไหนนั่นก็คือสภาพความผูกพันกับอัลลอฮ์ที่รู้สึกเขาจะรู้ตัวเสมือนเขามีอัลลอฮ์เป็นเพื่อนอยู่ข้างๆเขาตลอดเวลาเขาจะผูกพันกับอัลลอฮ์รู้สึกเสมือนมีอัลลอฮ์อยู่ข้างๆเขาตลอดเวลาจับมือกับอัลลอฮ์เดินไปทุกที่ทุกวินาทีเขาจะผูกพันเขาจะคุยกับอัลลอฮ์เสมือนว่าอัลลอฮ์เป็นเพื่อนอยู่ข้างๆเขาตลอดเวลามีอะไรขอกับอัลลอฮ์ดูอากับอัลลอฮ์ขอความช่วยเหลือกับอัลลอฮ์คิดถึงอัลลอฮ์เสมอนี่คือผู้ที่มีตักวาตลอดเวลานี่คือผู้ที่รักอัลลอฮ์เต็มหัวใจก็คือความตักวาเต็มหัวใจก็คือเสมือนบรรดานบีและ บรรดานบีหรือว่าคนซาบิกูนทั้งหลายที่อัลลอฮ์ยกตัวอย่างในอัลกุรอานทั้งหลายแหล่นั่นเองนี่คือสภาพของผู้ที่ใกล้ชิดอัลลอฮ์อัสซาบิกูนของอัลลอฮ์ผู้ที่ใกล้ชิดอัลลอฮ์คือคนตรงนี้ที่เราอยากได้ใส่มงกุฎนี่คือผ่าน อ่าเปลี่ยนจากนี่เปลี่ยนจากปหนึ่งปสองมาเป็นอ่าจบมหาลัยได้รับปริญญาก็คือได้มงกุฎตรงนี้ไปแล้วนั่นเองลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อ่าเราจบตรงนี้ละหวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจนี่เราจะได้อะไรอัลลอฮ์กำหนดมาเพื่อให้เราได้ตักวาสุดท้ายตักวาเราก็ได้เลื่อนขั้นเราได้รางวัลมากขึ้นนั่นเองทั้งหัวใจและรางวัลเราก็ได้มากขึ้นสุดท้ายเรามาเพิ่มตรงนี้และความแตกต่างของเรากับบรรพชนตรงไหน เราก็มีกุรอานเล่มเดียวกันแต่เรากับกุรกับ กับบรรพชนมันต่างกันตรงไหนที่เราบอกแล้วว่าบรรพชนนั้นรอคอยอัลกุรอานนั้นเพราะว่าในเดือนรอมฎอนนั้นความรู้และความเข้าใจความรู้สึกในเดือนรอมฎอนกับเดือนอื่นมันแตกต่างกันแบบนี้อย่างมากมายนั้นแล้วเราล่ะเราอยู่กับอัลกุรอานแบบไหนอ่ะเพราะเพราะว่า กุรอานนั้นเอาแล้วลงมาเพื่อที่จะมาเป็นเพื่อนกับเราแต่เรานั้น อยู่กับอัลกุรอานแบบไหนในขณะที่บรรพชนนั้นอ่ะถ้าเราอ่านสำเราที่ผ่านมาเราอ่านสำนวนอย่างเดียวหนึ่งข้อต่ำสองข้อต่ำนี้เราก็จะไม่ได้ความรู้อย่างมากมายความเข้าใจอย่างมากมายเราก็ขอ ขอให้รอมฎอนนี้เป็นรอมฎอนที่แตกต่างถ้าเราเคยอ่านแต่สำนวนอย่างเดียวเราขอให้รอมฎอนนี้พี่น้องมีความแตกต่างให้เรามารู้ความหมายด้วยแล้วก็ขอให้รอมฎอนนี้เป็นความแตกต่างที่นอกจากเราจะรู้ความหมายแล้ว <coughs> ให้เราเข้าใจในความหมายนั้นว่าอัลเลาะห์อยากจะบอกอะไรกับเรานี่คือวิธีการตะดับบรความเข้าใจตรงนี้หมายถึงอย่างเช่นเรื่องราวของฟาโรห์กับนบีมูซาแต่แต่แท้ที่จริงแล้วเรื่องราวฟาโรห์ของมูซาคือเรื่องราวของเราอัลเลาะห์อยากจะบอกอะไรกับเรานี่คือความเข้าใจนั่นเองเนาะ มันก็เพิ่มระดับขอให้รอมฎอนนี้เป็นรอมฎอนที่มันแตกต่างและเราเป็น เป็นเพื่อนกับกุรอานเช่นนี้ไหมเราฟังอิหม่ามเราอ่านเราอยู่หลังตาเราไปละหมาดตะเราะเวห์เราฟังอิหม่ามรู้เรื่องไหมอ่านี่คืออีกหนึ่งอีกหนึ่งที่เราอยากให้พี่น้องเป็นขอให้รอมฎอนนี้แตกต่างที่เราฟังกุรอานใน หลังอิหม่ามแล้วเราฟังรู้เรื่องอ่าแล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งที่เราอยากให้พี่น้องได้รับนั่นก็คือการสนทนากับอัลลอฮ์นั่นคือเวลาละหมาดแล้วเรา คือการเข้าเฝ้าอัลลอฮ์เราได้คุยกับอัลลอฮ์เช่นนี้ไหมทุกสิ่งอย่างที่เรา ขอให้รอมฎอนนี้แตกต่างนั้นเราอยากได้แบบไหนนั้นเราจะต้องฝึกพี่น้องจ๋าพี่เราจะต้องฝึกแล้วเราก็ทำวิดีโอทุกสิ่งอย่างนั้นเพื่อให้พี่น้องได้ฝึกเราได้เสนอวิธีการอย่างเป็นธรรมชาติจากคำแต่ละคำของอัลลอฮ์อย่างมากมายแล้ววิธีการฝึกและถ้าพี่น้องนั้น เอ่อ อยากจะฝึกการตะดับบรพี่น้องนั้นก็ให้เลือกสักซูเราะห์หนึ่งที่เราอยากจะฝึกตะดับบร เพื่อที่การตะดับบรการการตะดับบรในทุกๆในอายาตของอัลลอฮ์นั้นวิธีการตะดับบรนั้นมันก็จะมีหลายมิติตั้งแต่มิติ จากอายาตข้างหน้าว่าอ๋อเราอยากจะบอกอะไรเราเรารู้แล้วก็มิติอยากที่ถัดมาก็คือเอ๊ะจากอายาตนี้อัลลอฮ์อยากจะบอกอะไรจากเรื่องราวของนบีที่อัลลอฮ์บอกเรานี่อ๋อที่จริงเป็นเรื่องราวของเราอัลลอฮ์อยากจะบอกอะไรกับเราแล้วก็เป็นมิติการเปรียบเทียบอย่างเช่นวัดดูฮากับวัดอัลไลอ๋อมันคืออัลลอฮ์กำลังจะเปรียบเทียบความทุกข์ยากกับ ในชีวิตของมนุษย์ที่มันทุกข์ยากกับชีวิตของมนุษย์ที่มันมีความสุขมันมีความสดใสมันมีความสุขอ่านี่คือมิติการเปรียบเทียบอย่างเช่นซูเราะห์วัดดูฮากับอัลไลนี้ แล้วก็เรื่องราวของรากศัพท์อ่ะ ถ้าพี่น้องอยากจะฝึกตะดับบรในเดือนรอมฎอนพี่น้องก็อ่าอ่าขอ เสนอให้พี่น้องได้ฝึกการตะดับบรในเดือนรอมฎอนเลือกสักซูเราะห์หนึ่งพี่น้องก็อยู่กับแบบนี้เอาตัวอย่างที่เราให้ไปนั้นมาฝึกแบบนี้แล้วก็เรื่องราวจากรากศัพท์เองนี่เหมือนที่เราได้ทำให้พี่น้องได้เห็นเรื่องราวของรากศัพท์ศัพท์แต่ละคำนั้น ในรากศัพท์นั้นมันจะเป็นเรื่องราวของคำนั้นคำนั้นๆอีกเช่นกันนี่คือเรื่องราวของรากศัพท์พี่น้องก็ลองฝึกการตะดับบรเช่นนี้ได้ด้วยการเลือกสักหนึ่งซูเราะห์มาตะดับบรทีละอย่างเช่นนี้ แล้วก็อีกหนึ่งมิติก็มิติก็ภาพรวมของซูเราะห์ซูเราะห์วัดดูฮากับซูเราะห์อัลไลนะเรากำลังเปรียบเทียบมนุษย์สามกลุ่มในดุนยานั้นชีวิตที่มีชีวิตที่ทุกข์ยากกับชีวิตที่ง่ายได้ในในผ่านเรื่องราวของท่านนบีกับมนุษย์สามกลุ่มในดุนยานั่นเอง แล้วก็มิติของความสัมพันธ์ระหว่างซูเราะห์อย่างเช่นซูเราะห์นี้ก็คือเป็นซูเราะห์ที่มันสัมพันธ์กันและความสัมพันธ์ระหว่างซูเราะห์วัดดูฮากับซูเราะห์ข้างหน้าพี่น้องก็ดูจากตัวอย่างที่เราได้เคยอธิบายไปแล้วในในในวิดีโอก่อนก่อนนั้นถ้าพี่น้องอยู่กับเรามาหนึ่งปีพี่น้องก็อาจจะเข้าใจแล้วก็ผูกพันกับเรื่องราวทีละคำของที่เราบอกนั้นมากขึ้นแล้วก็เอาไปใช้ในเดือนรอมฎอนเราก็ขอ ขอดูอา อา นี้แล้วเราก็ยกจะยกตัวอย่างนี้ถ้าเกิดพี่น้องอยากจะอ่านกุรอานในเดือนรอมฎอนอยากจะฝึก อยากจะให้ชำนาญเราลองมาตั้งเป้าหมายให้เราจบหนึ่งเล่มแล้วเราก็อ่านกุรอานทีละอายาตเช่นนี้อย่างเช่นยาครูก็เริ่มจากการฝึกเช่นนี้แหละยาอายุฮัลลาซีนะอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยามเราอ่านหนึ่งผ่านไปแล้วเราก็มาดูทีละคำซิว่ามันแปลว่าอะไรอ๋อ นี่พี่น้องก็ดูทีละคำลองแปลทีละคำดูทีละคำอ๋อแล้วเราลองรวมประโยคซิพี่น้องอย่าเพิ่งไปดูที่ความหมายตรงนี้นะพี่น้องต้องดูทีละคำตรงนี้ก่อนอ่ะแล้วเราเราก็ลองรวมประโยคตรงนี้ซิเอ๊ะเราอ่านเช่นนี้เราเรารู้คำแต่ละคำแล้วเนี่ยเราสามารถจะเข้าใจประโยคนี้ของอัลลอฮ์ได้ไหมอายาตนี้ของอัลลอฮ์ได้ไหมแต่ถ้าเราอ่านแล้วเราไม่เข้าใจอ่ะเราก็ค่อยมาดูอายาตที่เขาแปลให้เราตรงนี้ ทีนี้อ๋อเมื่อเราเข้าใจจากที่เขาแปลเช่นนี้แล้วเราก็ค่อยมาอ่านใหม่โดยที่พี่น้องต้องมาอ่านตรงจากสำนวนตรงนี้พี่น้องอย่ามาอ่านตรงนี้เพื่อที่เราจะได้ชินกับอายาตของอัลลอฮ์เพราะเมื่อเราเข้าใจแล้วเราก็มาอ่านอายาตตรงนี้อีกครั้งเพราะเราเรารู้แต่ละคำแล้วอ๋อยายูฮัลลาซีเราก็มาอ่านอีกครั้งนี่คือแต่ละอายาตผ่านไปให้พี่น้องฝึกเช่นนี้ลองดูซิถ้าเราฝึกเช่นนี้ผ่านไปนั้นคำแต่ละคำของอัลลอฮ์มันจะเข้าไปแปะในหัวเราเพราะเวลาเราเจอรอบที่สองรอบที่สามโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วก็ เราลองเนียดว่าเราทำเช่นนี้เราจะต้องจบคอต่ำหนึ่งเล่มให้ได้ แล้วเราเรามาดูซิหนึ่งเดือนผ่านไปเราจะได้สักแค่ไหน ถึงแม้เราจะได้ครึ่งเล่มก็ตามแต่ นอกจากความรู้ที่เราได้มากขึ้น นอกจากความเข้าใจที่เราได้มากขึ้นจากอายะห์ เพราะเรานี้เราดูจากอายะห์อายะห์ของอัลลอฮ์แล้วเนี่ย อายะห์ของเราจะกระตุกหัวใจเอาเราจะนำทางเราเอง แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้นั่นก็คือความชำนาญความเชี่ยวชาญที่ถึงแม้ว่าเราจบครึ่งเล่มในปีนี้ปีหน้าเราจะอ่านได้ง่ายได้มากขึ้นนั่นเอง อินชาอัลลอฮ์นี่คือสิ่งที่ครูอยากจะบอกแล้วบอกอีก ว่าเราให้มาอยู่กับ เวิร์ด คำแต่ละคำของอัลลอฮ์อย่างเป็นธรรมชาติเช่นนี้ แล้วเราจะชินกับอายาตของอัลลอฮ์เราจะไม่รู้สึกว่ามันซับซ้อนมันยุ่งยาก เราจะรู้สึกว่ามันยากอีกต่อไป เพราะเราชินกับแต่ละคำแล้วนั่นเอง มาชาอัลลอฮ์นี่คือสิ่งที่ครูยังเป็นห่วงอยู่ ขอให้รอมฎอนนี้ ขอให้เป็นรอมฎอนที่เราแตกต่าง แล้วก็ขอให้รอมฎอนนี้เป็นเป็นรอมฎอนที่เราได้เลื่อนสถานะ หลังจากที่หนึ่งรอมฎอนผ่านไป ขอให้เราทุกคนได้เลื่อนสถานะ จากปออะไรก็ตามที่เราเป็นอยู่ ขอให้เราจบมาอยู่ในสถานะที่เรารักอัลลอฮ์มากกว่าสิ่งใด ตรงนี้กันทุกคน เพราะครูก็ยังหวังให้ครูได้อยู่ตรงนี้เช่นกัน เป็นกลุ่มอัสซาบิกูนของอัลลอฮ์ตรงนี้เป็นผู้ที่ได้รับมงกุฎจากอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ไม่มีสิ่งใดที่เรารักมากกว่าอัลลอฮ์ในหัวใจของเราแม้กระทั่งนับสูของเราอีกต่อไปนี่แหละคือสถานะที่สูงส่งที่สุดที่เราจะได้รางวัลที่สูงส่งที่สุด เป็นผู้ที่อยู่ได้ใกล้ชิดอัลลอฮ์เช่นกันอามีนยาร็อบบัลอาลามีนขอให้รอมฎอนนี้เป็นรอมฎอนที่แตกต่างสำหรับทุกคนเช่นนี้ ครูยังเป็นห่วง นักเรียนของครูทุกคนจริงๆ อามีนยาร็อบบัลอาลามีน และขอให้เราทุกคนได้เป็นผู้ที่ใกล้ชิดเป็นผู้ที่รักอัลลอฮ์เต็มหัวใจ และขอให้รอมฎอนนี้เป็นรอมฎอนที่พิเศษ นี่คืออัลลอฮ์สร้างบรรยากาศทุกอย่างให้ความง่ายดายเพื่อให้เราได้เป็นคนพิเศษของอัลลอฮ์จริงๆ เพื่อนี่และขอให้เราได้เป็นคนนั้นของอัลลอฮ์ทุกคน อามีนยาร็อบบัลอาลามีน อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลัม อะลานบีนามุฮัมมัด อัลฮัมดุลิลลาห์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์